บริเวณสถานีนะคะ จะมีป้ายบอกเวลาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเที่ยวถัดไปเนี่ยมาตอนเที่ยงสี่สิบแปด แล้วก็ด้านขวามือจะมีเวลาปัจจุบันอยู่ที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองๆอะนะคะ ว่าตอนนี้เที่ยงสี่สิบสี่นาที พอเราเดินทางมาถึงสถานี เอช สิบห้า นะคะ เราก็หาทางออกหนึ่งค่ะ เพื่อขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็เดินตามทางเพื่อไปถึงวัดนินไตจินั่นเองค่ะคุณแม่คะ ตรงเนี้ยป้ายรถเมล์ จริงๆมันมีรถเมล์ไปใกล้ๆวัดด้วย
เหรอ ทำไมไม่ขึ้น
แต่ว่ารถมันไม่วิ่งวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
รถเมล์เนี่ยนะ
ใช่ แล้วเราขึ้นมาแล้วนะ เราจะเจอป้ายรถเมล์ก่อน แล้วก็จะเจอสตาร์บัคนะคะ ให้เดินเลี้ยวขวา เดินตามทางไปเรื่อยๆค่ะ จะถึงวัดนั่นเอง
ที่อะไร
แวะอะไรคะ
แวะร้านค้าที่มีอะไรขายมีแบบที่
แถวนี้ร้านอาหารเยอะนะ
นะ
ตามทางก็ส่วนใหญ่เป็นร้านคาเฟ่ พวกขนมกาแฟอะไรลักษณะเนี้ย
แม่ว่าที่นี่หนาวหนาวกว่าชิลาชิลามีหิมะแต่ไม่หนาวเท่านี้นะลมมันแรงอ่ะ
อันนี้มัน ใช่ มันหนาวลม
อืมแต่เมื่อวานแม่ใส่เสื้อตัวเล็กยังไม่หนาวเท่านี้เลยอ่ะ
คุณแม่คะ
อะไรจ๊ะ
วัดนี้ชื่อวัดอะไรคะ นินไตจิ รู้ไหมมาจากอะไร
ไม่รู้
นินน่ะมาจากเหมือนคำว่าญี่ปุ่น
อ่านี่จ้ะ
ไต ให้ทาย
ไก่ก็สาม
ไม่ ไตไทย มาจากไทย
อ๋อ
จิแปลว่าเหมือนวัด อืมก็เลยเป็นเหมือน
เออ
เป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อ <laughs> สร้างสัมพันธไมตรีของไทยกับญี่ปุ่น อ่ะ บริเวณหน้าศาลาเราจะเจอกับรูปปั้นรัชกาลที่ห้านะคะ คุณแม่วัดเนี้ยความพิเศษที่แตกต่างจากวัดอื่นอ่ะ คือปกติแต่ละวัดอะเขาก็จะแบ่งเป็นแต่ละนิกายใช่ป่ะ แต่ที่เนี้ยจะมีทุกนิกายเลย
เหรอ
มีหลายนิกายมากแล้วเขาก็จะสลับกันเป็นคล้ายๆเจ้าอาวาสอะคนดูแลสลับกันไปเรื่อยๆทุกนิกาย
อืม
จริงๆแล้วนอกจากโซนเนี้ย วัดเนี้ยครอบคลุมไปอีกถนนนึงซึ่งอยู่ฝั่งนู้น แต่มันเดินไกลเราไม่ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไหนต่อคะ
ไปดูไฟ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูไฟกันต่อก็คือกลับไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็นั่งกลับไปที่ Nagoya Station นะคะ จากนั้น ก็